สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาอัปเดตกับเพื่อนๆเช่นเคยครับวันนี้ อะไรกันนะ นี่ นะครับ สะดุดกับทีมแอดมินไปสะดุดกับทีมเอ่ออันดับสิบนะฮะไปเสมอซะงั้นนะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีมของแอดมินก็ นะฮะโดนอันดับสองไล่มาแล้วนะครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า ครับแหมช่วง ไปปลายฤดูกาลครับยี่สิบหกนัดเหลืออีกกี่นัดเนี่ยยี่สิบอ่าเหลือเก้านัดนะฮะเหลือเก้านัดรวมวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือเป็นสถานการณ์ที่บีบหัวใจพอควรนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าต้อง ต้องเต็มที่หน่อยแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวพลาดคว้าแชมป์นะฮะ ทีมของเพื่อนเป็นไงเล่าสู่กันฟังกันได้ใต้คลิปนี้นะครับนะวันนี้แอดมินก็ห่างหายไปหลายวันนะครับเนื่องจากติดภารกิจเร่งด่วนหลายอย่างเลยก็เลยไม่มีเวลามานั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับสำหรับดาวซันโวก็ยังเป็นทีมของแอดมินอยู่ครับสองกิดิบ เอฟ ซี ชาตรีแรดฟอร์ดนะฮะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อนักเตะก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับเพียงเพื่อนเข้าไปที่ตัวนักเตะนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อกันได้เลยนะครับโดยกดดินสอตรงนี้นะครับนะครับจะมีให้เปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือว่าสัญชาติเนี่ยนะครับมันจะเสียโทเค็นหนึ่งโทเค็นนะครับ ครั้งละหนึ่งโทเค็นนะครับ คือเปลี่ยนพร้อมกันก็ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนธงชาติเปลี่ยนอะไรพร้อมกันเลยครั้งละหนึ่งโทเค็นแต่การเปลี่ยนเบอร์นะครับไม่ได้เสียนะครับเราสามารถเปลี่ยนเบอร์ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับตกลงนะครับยืนยันไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลหรือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะต้อง ต้องได้เสียโทเค็นหนึ่งโทเค็นนะครับแบบนี้นะครับไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนสัญชาติไปพร้อมเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียโทเค็นเยอะนะครับ สำหรับเกมรับโทเค็นคูณสองนะครับแอดมินก็ เคยแนะนำเพื่อนๆไปได้หลายคลิปแล้วนะครับตอนนี้โทเค็นคูณสองยังไม่ยังไม่หมดนะครับเนี่ยมาช่วงที่สองแล้วนะครับนี่คือเป็นช่วงที่สองที่มานะครับมันจะมาต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลแล้วก็ปลายฤดูกาลนะครับเพื่อนๆก็เข้ามา ค้นหาเกมที่แอดมินเล่นอยู่ได้นะครับคือเกมที่มันชื่อว่า Blackjack ยี่สิบเอ็ด นะครับให้โทเค็นถึง สามพันยี่สิบสี่ นะครับ สามพันยี่สิบสี่ หรือมีเกมนึงเนี่ยครับตัวนี้แอดมินยังไม่เคยลองแต่ว่าก็น่าจะเหมือนกันนะครับเล่นไปถึงเลเวลเก้าสิบก็ได้ตั้งพันนะครับไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับน่าสนใจนะครับสองเกมนี้เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับเนี่ยมีเวลาหกสิบวันเหมือนกันนะครับนี่ครับดาวน์โหลดไปเล่นกันเลยนะครับเกมนี้มันชื่อ Casino นะครับ Roulette นะครับ Casino Roulette ก็อาจจะมีเกมหลายอย่างนะแอดมินยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับสำหรับ User นะครับที่ไม่เคยเล่นนะครับ New User นะครับมีเวลาหกสิบวันโอ้ยเล่นมาถึงเลเวลนี้ได้ตั้งเยอะนะครับเนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับเกมที่แอดมินเล่นเลยแอดมินเล่นเกมนี้นะครับเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ เจ็ดสิบ ก่อนครับ ตอนนี้ต้องการเลเวล เจ็ดสิบ ตอนนี้แอดมินอยู่เลเวล ห้าสิบเจ็ด เองครับ แต่ก็ยังมีเวลาหลายวันนะครับ เพิ่งผ่านไปได้แค่ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ เพิ่ง สิบ กว่าวันเองนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เร็วอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มองหาโทเค็นนะครับ ก็เอาเกมที่แอดมินแนะนำเนี่ยไปเล่นเลยนะครับ ตอนนี้มันโชว์มา สอง เกมนะครับ อาจจะไม่โชว์เกม Blackjack ยี่สิบเอ็ด อาจจะโชว์เกมอื่น แต่ว่าให้ดูแนวๆนี้แหละครับ แนวๆที่เป็นให้โทเค็น Top Offer เยอะๆเนี่ยครับนะฮะ ค่ายอื่นก็มีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะเข้าไปดูค่ายอื่นได้นะครับ ค่ายอื่นก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่มีเกมแบบเยอะๆแบบนี้นะครับ มี Top Offer เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Top Offer อ่า สองพันสองร้อยยี่สิบสอง โทเค็นนะครับ แอดมินก็ไม่แน่ใจว่ามันให้แบบไหน เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ มันจะลองเข้าไปดูตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็บอกว่าเอ่ออะไรเนี่ยครับ แพ็คต้องซื้อครับ อันนี้เหมือนเหมือนต้องซื้อครับ ดาวน์โหลด Open App นะ Success Make นะครับ Archmage Pack นะครับ ต้องซื้อ อันนี้เป็นต้องซื้อนะครับ ก็ใครที่ มีปัจจัยเยอะๆ ก็สามารถซื้อได้เนาะ แต่ถ้าคนที่ไม่อยากซื้อก็ลองมองหาเกมที่มันให้เล่นโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้มี อันนี้ง่ายครับ อันนี้เขาบอกว่าง่าย เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ นี่ครับ อันนี้ง่ายบอกว่า อันนี้เหมือน French นะครับ ต้องซื้อเหมือนกัน อ่ะ ต้องซื้อเหมือนกัน แต่มี หกสิบ วันเนาะ อันนี้ดูยากกว่าค่ายสีแดงนะครับ ค่ายสีเขียวเนี่ย ลองมาดูค่ายสีน้ำเงินนิดนึงนะฮะ ค่ายสีน้ำเงินเหรอ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า Top Offer จะเป็นตัวไหน ก็ อ่า ยังเป็น Top อยู่นี้นะครับ ตัวนี้เป็น คาสิโน อ่า คนนี้ก็ ตัวนี้ก็โอเคครับ เนี่ย แต่ก็ยังน้อยกว่าตัวที่แอดมินแนะนำเนาะ แบ็กแจ็ค ยี่สิบเอ็ด นะครับ เยอะ เยอะจริงนะครับ แอดมินได้มาแล้ว เออ นับรวมๆกันแล้วก็ประมาณ เดี๋ยวลองดูครับ น่าจะประมาณ หกร้อย ขึ้นนะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยครับ ได้มาแล้ว สาม สี่ ห้า ประมาณ หก แล้วก็พวกนี้อีกนะครับ ข้างล่างอีกนะครับ นับรวมแล้วประมาณ หกร้อย ขึ้นนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ย หกร้อยสามสิบสอง อ๋อ เขารวมให้แล้วครับ นี่ไง โตโต้ โตโต้เออ รับไปแล้ว หกร้อยสามสิบสอง เพิ่งผ่านไปได้แค่ เจ็ด stage แค่นั้นนะครับ เราต้องมี stage complete สิบสาม stage เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเลเวล เจ็ดสิบ เลเวล เก้าสิบ แล้วก็พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ลองลุ้นดูว่าจะเล่นไปถึงไหนนะครับ จะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ แอดมินก็หวังว่าจะไปได้ไกลที่สุดนะครับ มีเวลา หกสิบ วันนะครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่เลเวล ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นี่แหละนะครับ เอาละครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของโทเค็นคูณสองนะครับ ที่มาแล้วนะครับ มีเวลาอยู่ประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ที่มันจะโชว์ แล้วก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลก็จะมีอีกเหมือนกันนะครับ ช่วงปลายฤดูกาลก็จะมีอีกเหมือนกัน ช่วงที่แอดมินไม่ได้เข้ามานะครับ เพื่อนๆมีคนคอมเมนต์กันเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวแอดมินไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะฮะว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ ในช่วงที่แอดมินไม่ได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสลับบัญชีก่อนนิดนึงฮะ เป็นนี่ครับ ATrader เสียงใครกรี๊ดนะครับอ่ะ อ่ะขอบคุณครับเทคนิคดีๆอ่ะคุณชานะคุณชาญนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ คุณชาญนะครับ user อาร์ เอส บอกว่าแอดครับเกมที่แอดแนะนำแบ็กแจ็คจะต้องเล่นยังไงนะครับ ให้ค่าประสบการณ์เลเวลขึ้นเหรอครับ แรกๆเหมือนเลเวลขึ้นดีหลังๆไม่ขึ้น อ่าขึ้นเลยครับต้องเล่นยังไงหรือว่าต้องให้เลเวลขึ้นครับ ก็พยายามชนะให้เยอะๆนะครับ พอชนะชนะบ่อยๆนะครับ คือมันคิดจากพอเราชนะมันจะไปบวกคะแนนนะครับ จะมีคะแนนบวกนะครับ แล้วพอคะแนนนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวคะแนนนั่นแหละก็คือเลเวลมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราชนะนะครับ ตัวสมมุติเดี๋ยวแอดมินแอดมินลองเล่นให้ดูนะครับ คือแบ็กแจ็คเนี่ยมันก็จะเล่นตัวตัวที่เป็นโป๊กเกอร์แอดมินแอดมินเล่นอย่างอื่นไม่เป็นแอดมินก็เล่นแต่โป๊กเกอร์นะครับโป๊กเกอร์นี่มันก็จะเป็นแบบมีไพ่นะครับอ่ามีไพ่อยู่ อ่ากับเราสองใบเขาเขาจะแจกไพ่ให้เราสองใบแล้วก็เจ้ามือก็จะหงายขึ้นมา อ่าห้าใบนะครับเราก็พยายามจับคู่ผสมไพ่ระหว่างไพ่ของเจ้ามือกับ ไพ่ของเราให้มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดห้าใบนะครับซึ่งอ่าไพ่ที่ดีที่สุดห้าใบนั่นแหละนะครับก็จะเอาไว้ต่อสู้กับคนอื่น นะครับนะ อันนี้ก็คือ นะนี่แบบนี้ นี่ครับ เราก็เลือกเลือกตัวที่นะ เราเลือก แล้วแต่ชอบนะครับชอบสิบคนชอบสิบคนชอบเอ่อยี่สิบคนเออไม่ใช่ชอบสิบคนชอบห้าคนนะครับก็กดเล่นได้เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเท็กซัส เอ้ยไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกอะไรเท็กซัสโป๊กเกอร์เหรอ นะครับทำไมต้องเรียกเท็กซัสโป๊กเกอร์แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันต้นตำรับมาจากที่โน่นหรือเปล่านะครับโป๊กเกอร์ เพราะว่า เอ่อเราเนี่ยครับเราก็ ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนี้แอดมินเลือกโหมดเล่นห้าคนนะครับก็จะมีเราก็เข้ามานั่งเนี่ยตัวแอดมินจะอยู่ตรงนี้นะครับนั่งอยู่ตรงมุมนี้ เราก็รอ นะครับ ตัวคะแนนมันจะมาบวกตรงนี้ครับตัวคะแนนมันจะมาบวกเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูว่าเวลามันชนะมันจะบวกยังไงนะครับ เลเวลเราก็สามารถดูได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับกดเข้าไปดูแล้วก็เนี่ยครับเลเวลมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อยู่เนี่ยครับเลเวล จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ อ่ะเราเริ่มละตาของเรานะครับเราได้ไพ่ แหม่มกับสิบนะครับเราก็สู้ไปนะครับตัวที่จะบ่งบอกว่าไพ่ระดับไหนอยู่ระดับไหนก็คือตัวนี้นะครับอยู่มุม มุมนี้ ตอนนี้ไพ่ในมือเรานะครับไปผสมกับกองนะครับกองมันมีคู่เอทอยู่นะครับเราก็ผ่านไปก่อนนะครับ คนอื่นอาจจะมีเอทก็ได้เราไม่มีนะครับเราผ่านไปก่อนนี่ก็ผ่านไปก่อนครับยังไม่เกนะครับยังไม่เกทับไปนะครับ อ่าสามนะผ่านไปก่อนนะครับเราไม่สู้นะครับไพ่แบบนี้คือเราเราโอกาสแพ้สูงก็วัดกันที่ตัวคุมถ้าเขาไม่มีเอทนะครับหรือไม่มีสอง หกหรือสามนะครับนี่น่าจะมีเขาน่าจะมีเราก็หมอบครับ หมอบไปครับถ้าเราหมอบนะครับก็คือเราแพ้เราจะไม่ได้แต้มนะครับ แต่เขาไม่มี ไม่มี นะครับไม่มีไม่มีใครมีเลยนะครับ นะถ้าเมื่อกี้อยู่ก็อาจจะได้ชนะนะครับเริ่มใหม่ครับอ่ะตามใหม่นะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเขาก็หงายมาอ่ะเรามีสิทธิ์ลุ้นฟลัชนะครับฟลัชจะอยู่สูงนะครับฟลัชจะอยู่ประมาณอันดับที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็อยู่ในเกมไปก่อนครับ แต่เราอาจจะแพ้ตองสามถ้าเขามีสามเราจะแพ้นะครับถ้าเขามีสามเราจะแพ้ นะครับถ้าเราไม่ได้ฝัดเขามีคิงมีแหม่มเราก็แพ้ครับ อ่ะเขามายี่สิบนะครับเราจะอยู่ก็ได้ครับอยู่ดูลุ้นใบที่ห้าก็ได้เพราะมันไม่ได้มาเยอะ อ่ะอย่างนี้เราหมอบดีกว่าครับ ดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะโอเคนะครับเพราะว่าเราไม่มีคู่ผสมเลยนะครับเขามาหกสิบเราก็หมอบดีกว่าครับ อ่ะนะครับรอตาใหม่นะครับเล่นง่ายๆครับเล่นไม่ยากนะครับลองเล่นดูสักเขาจะมี วิดีโอสอนอยู่ครับถ้าถ้าถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็นะเริ่มลงเดิมพันโต๊ะกลางอ่ะนี่เรามีแปดครับเห็นไหมครับมันจะโชว์ขึ้นมาเรามีไพ่อยู่ระดับสองครับคือมีไพ่คู่หนึ่งนะครับเราก็ตามไปก่อน นะครับนะฮะเห็นเขาเกมาก็อย่าเพิ่งไปกลัวครับตามไปก่อนนะครับถ้าเขาเกมาเยอะๆก็ค่อยถอยครับแต่ถ้าเขาไม่เกก็ต่อไปลุ้นใบที่ห้าครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งคู่เหมือนเดิมครับเราก็อ่ะเขาไม่เกเราก็ไม่เกนะครับนะเขาชนะครับเขามีคู่สิบนะฮะ แอดมินอยากให้รอดูตอนที่แอดมินชนะแล้วแต้มมันจะขึ้นยังไงนะครับเลเวลมันจะขึ้นยังไงอ่ะตอนนี้เรามีเก้าโพแดงกับสี่โพแดงนะครับ เราก็รอดูไพ่อ่ะไพ่มาเป็นแบบนี้เราก็กดผ่านไปก่อนนะครับมันผสมกับเราไม่ไม่มีเป็นไพ่สูงเฉยๆนะครับอันนี้เราก็ ไม่น่าจะสู้เขาไหวนะครับก็หมอบไปเลยนะครับ แล้วก็หมดโอกาสที่จะได้ฝัดเราด้วยนะครับ นี่ครับ เขามีแหม่มมาอีกกองมีแหม่มมาอีกแสดงว่าถ้าใครมีแหม่มคือจะได้ชนะนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ ปึ๊บอ่ะนะครับ เจ็ดแปด ไม่มีสิบครับถ้ามีสิบจึงจะมี straight อันนี้แต่น่ากลัวนะครับถ้าเขามีแหม่มคือเขาจะได้กินเนี่ยเขามี king มีคู่เจ็ดครับคู่แหม่มนะครับเท่ากันเลยสองคนนี้ ก็แบ่งกันไปครับเงินรางวัลที่อยู่ตรงกลาง เอาล่ะครับเราลุ้นบ้างแล้วเรามีแจ็คกับคิงนะครับดอกจิกนะฮะ อ่า มีคู่เจ็ดมา คู่เจ็ดมานี่ไม่เป็นผลดีกับเรานะครับ คือถ้าเกิดเขามีเจ็ด มีคนใดคนหนึ่งเขามีเจ็ดอยู่เขาจะได้ตองทันที ไม่มีผลดีกับเรานะครับ แต่เราจะลุ้นลุ้นไหมนะฮะก็ได้ครับลุ้นลุ้นอยู่ก็ได้หรือไม่ลุ้นก็ได้แล้วแต่นะ ฮะคือเรามีโอกาสฟลัดอยู่อ่ะมีแจ็คมาแล้วครับ ก็ เสี่ยงนิดนึงครับ คืออาจจะเจอตองเจ็ดแต่ถ้าเราไม่มีใครเกเราก็ปล่อยปล่อยผ่านไปเรื่อยๆครับ นี่มีคนเกมาแล้วครับ คนเกมา ยี่สิบสอง เราจะออกก็ได้จะจะอยู่ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวให้มินเลือกอยู่ก่อนลุ้นใบที่ห้าก่อน เพราะมันไม่ไม่เยอะ อ่ะนะครับ ก็ผ่านครับไม่เกต่อครับ เพราะว่า เราน่าจะเสียเปรียบตองเจ็ดอยู่ ถ้าเขามีตองเจ็ดคือเราแพ้ครับ เรารอดูท่าทีก่อนว่าใครมี สามสิบสอง สามสิบสอง เค น่าจะมีครับ แต่แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตองหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตองเราแพ้นะครับ แต่ถ้าเราลองดูก็ได้ครับว่าเขามีจริงหรือเปล่า เขามีคู่แหม่มครับ อ่า คู่แหม่มเราก็แพ้ครับ เพราะว่าเรามีคู่แจ็คเขาไม่มีตอง แต่เขามีคู่แหม่มในมือ นะครับ เรารอจังหวะครับ อ่ะ เรามีไพ่คู่ครับ หนึ่งคู่ก็คือมีคู่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเปิดสามมานะครับ อ่ะ ไม่มีสาม เสี่ยงจะโดนฟลัดนะครับ เสี่ยงจะโดนฟลัด เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนครับ อ่ะ สองนะครับ ถ้า ถ้ามีฟลัดเราแพ้นะครับ ถ้ามีฟลัดเราแพ้ แต่ถ้าเปิดมาเป็นเลขสามนี่ครับ เรามีตอง ทีนี้เราก็เกได้ครับ ทีนี้ เราสามารถเกได้ครับ เราเก เกเยอะก็ได้ เกน้อยก็ได้ แล้วแต่เราครับ สมมุติว่าแอดมินจะเกสัก อ่า หนึ่งร้อยแล้วกันนะฮะ จะมีคนมาไหม จะมีคนตามมาไหมนะครับ อ่า อ่า นะครับ อ่า ลุ้นนะครับ เขาตามมาอยู่นี่ครับ แต้มมันขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ สี่หมื่นแปดพันสี่สิบ คือเราชนะมันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็มันจะไปบวก ถ้ายิ่งชนะมากๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะไปทำให้เลเวลเพิ่มขึ้นเองนะครับ เลเวลของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะบวกแต้มให้มุมตรงมุมซ้ายนะครับ มุมซ้าย เมื่อ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ ครับ นี่ก็จะเป็นแบบเล่นไม่ยากครับ เกมก็คือเล่นง่ายมากนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีลูกล่อลูกชนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนะ นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ แอดมินก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นได้นะครับ ระดับ ไอ คิว ของเพื่อนๆ นะครับ ถ้าเล่น Top อีเลฟเว่น ได้เล่นโป๊กเกอร์ไม่ยากครับ อ่า ครับ ก็วันนี้นะครับมาอัปเดตกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็อ่าใช่ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ